หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการปลูกฝังความรู้ ความคิด และจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี และมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในกาลข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงได้จัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติบ้านเมือง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นางวันเพ็ญ วงศ์กิตตะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 1 ประวัติส่วนตัว นางวันเพ็ญ วงศ์กิตตะ เกิดเมื่อวันที่ 14 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2508 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนหน้าพระลานพิบูลสงเคราะห์ 1 จังหวัดสระบุรี ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุธีวิทยา อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ระดับปริญญาตรี วิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการวันที่ 2 กรกฎาคม 2530 ตำแหน่งครู 2 โรงเรียนบ้านป่าม่วง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ปัจจุบัน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง รางวัลผลงาน รับรางวัลครูดีเด่นเนื่องในวันครู รับรางวัลครูผู้สอนระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69
เป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ นางนิพาพร นามวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง ในวันนี้นะคะ ก็จะมากล่าวความรู้สึกนะคะ กับคุณครูวันเพ็ญ วงศ์กิตตะ หรือที่น้องๆของเราเรียกว่าพี่เพนนะคะ สำหรับพี่เพนแล้วเป็นพี่ที่น่ารักมากๆนะคะ เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆในโรงเรียนนะคะ เป็นที่รักของนักเรียนทุกคน เป็นนางฟ้าของเด็กๆอนุบาลนะคะ ตอนนี้พี่เพนก็ได้ทำงานนะคะ มาจนถึงหลักชัยที่ 61 แล้ว ได้เวลาที่จะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับลูกๆหลานๆ น้องๆทุกคนก็หวังว่าอยากให้พี่เพนนะคะ ได้มีความสุขหลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว ก็ยังรักแล้วก็คิดถึงพี่เพนตลอดนะคะ ให้แวะมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวายุภาประสาน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง ในนามของคณะครูและนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงนะคะ ในโอกาสที่คุณครูวันเพ็ญ วงศ์กิตตะ จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ดิฉันในนามของเพื่อนร่วมงาน ในนามของน้องนะคะ ก็รู้สึกมีความชื่นชมยินดีกับคุณครูวันเพ็ญเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณครูวันเพ็ญเป็นคุณครูที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆ และก็เป็นแม่ครูที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติจริงๆ เพราะคุณครูได้ทำหน้าที่ของคุณครูที่ดี ทั้งในเรื่องของการครองตน ครองคน และครองงาน คุณครูวันเพ็ญ วงศ์กิตตะ เป็นคุณครูที่มีความสามารถในเรื่องของการสอน เป็นครูมืออาชีพที่เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆทุกคน ในโอกาสที่คุณครูจะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ดิฉันก็ขออำนวยอวยพรให้คุณครูวันเพ็ญประสบแต่ความสุขความเจริญ ได้พักผ่อนในวัยเกษียณอย่างสุขสำราญกับครอบครัวกับลูกหลาน และมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการ
วันนี้รู้สึกใจหายนะคะ ที่จะต้องมายืนกล่าวอำลาเด็กๆตรงนี้นะถึงเวลาเกษียณอายุราชการแล้วหมดภาระหมดหน้าที่ในการทำงานนะคะแต่เด็กๆยังต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะคะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี
การไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
แล้วเจอกันใหม่ที่ใดที่หนึ่งฉันคงคิดถึงจะมาไกลไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่ง ฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้น วันที่เราได้พบกันใหม่